ยี่เก๋
หมู
ขึงขนาดนั้นเลยเหรอวะตำรวจกูงงวะ
โอ้โหไม่ขึ้นด้วยเฮียโคตรสวย
อีกนิดเดียว
กูอยากปิดสอนอวะ
เลย
ขึงทำเหี้ยอะไรอะ ทำทรงตึงเลยกูแซวเล่นก็ไม่เล่นทำตึง เหี้ย เดี๋ยวเจอประชาชนตึงมั่งมึงอย่าร้องในสัตว์
หอมแก้มแม่
กูโดนสามคันไอ้เฮียยากที่ไป
ไม่ขึ้น
แม่แค่หอมแก้มบอกงู
อืม เขารู้ได้ไหมเรา
โอ้โห แม่งขวางทายโคตรเฮียเลย ขวางลายเฮียจัด
ขออนุญาตบัมนะครับขออนุญาตบัมนะ
140คิดว่าขึ้นไหวปะ
เดี๋ยวมา
โอ้มาตั้งสามคันยังบางลายเลยเหมือนเราแล้วกัน
เออ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคโอเค พี่หนีตำรวจกันอยู่ เข้ารูได้ไหมเข้ารูข้างหลังได้ไหม ไหวปะ อึ๊บ
เฮ้ยตันไงกูว่า
<laughs> ไม่ระเบิด
เขาไม่ตายแล้วน่ะ
เล่นชนผมระเบิดเลย
ยิงโดนแล้วนะแต่ว่ามันตัวไม่เด้ง
ผมยังชอบเลย ชนอย่างนั้นไม่ ไม่กลัวผมระเบิดตายบ้างครับ
ผมชนเหรอผมว่าผมเบรกนะผมเห็นแล้วว่า
มาโดนชน
เมื่อกี้น่าจะ over control ครับ
อะไรถ้าผมตายนะฮะ แต่ไม่น่าบางลายไม่น่าบาง
อ่า
ขออนุญาตเข้าตัวครับ
ลายล้อเดียว
ไม่ทราบว่ารถของใครครับ
มา
รถผมเนี่ย
ใส่บิลเพิ่มเข้าไปด้วยนะเป็น2,500คนนู้นนะ
ไม่ไม่ไม่ผมปล่อยทิ้งไว้ ต้องเผา
ไม่ได้ครับ
อ๋อโอเค
เพราะว่ามันเป็นรถงานดำยังไงก็ต้องพาวไม่พาวก็ต้องยึดครับ
อะ ยึดหมายถึงว่า
ยึดก็คือจ่ายเพิ่ม 1,000ก็คือเข้ากระดาษเองเข้าใจไหมครับ
งั้นก็ให้เขาไปเผาเองไหมครับถ้างั้น
อ่าฮะ
แต่ถ้าพาวก็คือไปพาวเองจ่าย1,500
อ๋อ
ที่พาว
งั้นเดี๋ยวไปเผาเองครับ
โอเคครับ ไม่ถ้างั้นไม่ต้องใส่บิลมาเพิ่ม1,000ครับ โอเค